แน่นอนครับนี่คือสคริปต์ที่แปลเป็นภาษาไทย ยินดีต้อนรับสู่ Rai Revolution แหล่งรวมข้อมูลนวัตกรรมยานยนต์ล่าสุดที่คุณวางใจได้ วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับยานยนต์ไฟฟ้ารูปแบบใหม่จาก Suzuki กับ Suzuki S Electric Auto Rickshaw ปี สองพันยี่สิบห้า ที่อาจเป็นตัวเปลี่ยนเกมของการเดินทางแบบ สาม ล้อในเมือง และมีแนวโน้มจะเปลี่ยนอนาคตขององค์การขนส่งสาธารณะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ Suzuki S Electric ยังคงรูปทรงดั้งเดิมของรถ สาม ล้อไว้ แต่เพิ่มเติมด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยมากขึ้น ตัวรถมีเส้นสายโค้งมนที่ช่วยให้ลู่ลม พร้อมไฟหน้าเลดที่ดูทันสมัยห้องโดยสารกว้างขวางขึ้นและออกแบบให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารนั่งสบายมากยิ่งขึ้น โครงสร้างแข็งแรงพร้อมระบบกันสะเทือนที่ปรับปรุงใหม่ ให้การขับขี่ที่นุ่มนวลและปลอดภัยในเขตเมือง ด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าทอร์กสูงทำให้รถมีอัตราเร่งดีเหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนสามารถวิ่งได้ไกลถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งรองรับการชาร์จทั้งแบบปกติและแบบเร็ว จึงเหมาะสำหรับการใช้งานเชิงพาณิชย์ ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายไม่มีไอเสียและเสียงเงียบเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ซูซูกิได้เพิ่มฟีเจอร์อัจฉริยะเช่นหน้าปัดดิจิทัลระบบช่วยถอยหลังและระบบตรวจสอบสุขภาพแบตเตอรี่ อีกทั้งยังสามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเพื่อจัดการยานพาหนะในเชิงธุรกิจได้อีกด้วย มีพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี ระบบระบายอากาศดีขึ้นและไฟภายในที่สว่างกว่าเดิมเพิ่มความสะดวกสบายให้ทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร กลุ่มเป้าหมายหลักคือผู้ประกอบการขนส่งในเขตเมือง ซึ่งรุ่นนี้มีศักยภาพที่จะเปลี่ยนแปลงตลาดรถสามล้อแบบดั้งเดิม ด้วยราคาน้ำมันที่สูงขึ้นและความตื่นตัวเรื่องสิ่งแวดล้อม รถ อี วี รุ่นนี้จึงเป็นทางเลือกที่ทั้งประหยัดและยั่งยืน รัฐบาลในหลายประเทศก็กำลังเตรียมเสนอสิทธิประโยชน์และเงินสนับสนุนเพื่อส่งเสริมการใช้งาน Suzuki S Electric Auto Rickshaw ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่ยานพาหนะธรรมดาแต่มันคือสัญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนแปลง ด้วยประสิทธิภาพที่เชื่อถือได้ ฟีเจอร์อัจฉริยะและความใส่ใจในสิ่งแวดล้อมรถรุ่นนี้เป็นผู้เล่นที่แข็งแกร่งในตลาด อี วี ที่เติบโตอย่างรวดเร็วอย่าลืมติดตาม Rai Revolution เพื่อรับข่าวสารและรีวิวล่าสุดเกี่ยวกับยานยนต์ไฟฟ้า การปฏิวัติได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว คุณพร้อมจะร่วมเดินทางไปกับมันหรือยัง ถ้าคุณอยากได้เสียงบรรยายประกอบ หรือเวอร์ชันย่อสำหรับโซเชียลมีเดีย ก็บอกได้นะครับ